بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ บทเรียนในค่ำคืนนี้มีหัวข้อว่าบาบุฟฎีละติฮาฟิฎิลกุรอานนั่นก็คือเรื่องที่เกี่ยวกับความประเสริฐของคนที่ท่องจำอัลกุรอานนะครับมีหะดีษนะครับหนึ่งบทที่รายงานจากท่านนบีมูซาอัลอัชอะรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าบอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มะซะลุลมุอ์มินิลลซียักเราะอุลกุรอานะกะมะซะลิลอุตรุจญะนะครับท่านรอซูลบอกว่า ท่านรอซูลได้เปรียบเทียบนะครับระหว่างคนหลายๆชนิดเดียวกันซึ่งคนกลุ่มแรกท่านรอซูลบอกว่าคนที่มีอีมานนะครับผู้ศรัทธาที่อ่านอัลกุรอานนั้น เหมือนกับ ผลไม้ที่มีชื่อว่าอุตรุจญะ อุตรุจญะเนี่ยภาษาไทยเนี่ยเขาเรียกว่ามะง่ว หรือว่ามะนาวควาย นะครับท่านรอซูลบอกว่ารีฮุฮาฏอยยิบุนวะตะมุฮาฏอยยิบนะครับรสชาติของมันก็ดีกลิ่นของมันก็หอมนะครับท่านรอซูลบอกว่าวะมะซะลุลมุอ์มินิลลซีลายักเราะอุลกุรอานกะมะซะลิตตัมเราะห์ท่านรอซูลบอกว่าแล้วก็มุมินที่ไม่อ่านอัลกุรอานเนี่ยเหมือนกับอินทผลัมนะครับลารีฮะละฮาวะลาตะมุฮาวะตะมุฮาฮุลวุนท่านรอซูลบอกอินทผลัมเนี่ยมันไม่มีกลิ่นแต่ว่ารสชาติของมันเนี่ยหวานนะครับวะมะซะลุลมุนาฟิกิลลซียักเราะอุลกุรอานมะซะลุรรอยฮานะนะครับแต่อุปมาหรือมันมุนาฟิกนะครับคนที่กลับกลอกแต่ว่าเขาอ่านอัลกุรอานท่านรอซูลบอกมุนาฟิกที่อ่านอัลกุรอานเนี่ยเหมือนกับ ใบโหระพานะครับรีฮุฮาฏอยยิบุนวะตะมุฮามุรรุนกลิ่นของมันเนี่ยหอมแต่รสชาติของมันเนี่ยขมและท่านรอซูลก็บอกว่าวะมะซะลุลมุนาฟิกิลลซีลายักเราะอุลกุรอานกะมะซะลิลฮันซอละและท่านรอซูลก็บอกว่าและมุนาฟิกที่ไม่อ่านอัลกุรอานเนี่ยเหมือนกับผลของขี้กาเทศฮันซอละเนี่ยคือผลของขี้กาเทศหรือมะระป่านะครับรอซูลบอกว่าไลซะละฮารีฮุนวะตะมุฮามุรรุนซึ่งผลของพืชชนิดเนี้ยมันไม่มีกลิ่นแต่ว่ารสชาติของมันนั้นขมนะครับซึ่งหะดีษบทนี้ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกให้เรารู้ถึงความประเสริฐของการอ่านอัลกุรอานและบอกให้เรารู้ว่าคนที่อ่านอัลกุรอานนั้นเขาจะได้รับกับคุณลักษณะพิเศษถึงแม้ว่าคนคนนั้นจะเป็นมุนาฟิกหรือคนที่กลับกลอกก็ตามนะครับซึ่งในหะดีษบทนี้ท่านรอซูลได้ยก ตัวอย่างยกอุทาหรณ์ได้เปรียบเปยสภาพต่างๆของมนุษย์นะครับว่ามนุษย์นั้นมีสภาพที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับการอีหม่านของเขาและขึ้นอยู่กับการอ่านอัลกุรอานของเขาซึ่งคนทั้ง4จำพวกที่ท่านรอซูลได้ยกตัวอย่างนี้ไว้นั้นมีอยู่4จำพวกด้วยกันคนกลุ่มแรกคือมุมินที่อ่านอัลกุรอาน2มุมินที่ไม่อ่านอัลกุรอาน3คนกลับกรอกหรือมุนาฟิกที่อ่านอัลกุรอานและ4ก็คือมุนาฟิกที่ไม่อ่านอัลกุรอานมีลักษณะแบบไหนพี่น้องคนกลุ่มแรกท่านรอซูลเปรียบผู้ที่ศรัทธาที่เขาอ่านอัลกุรอานนั้นเป็นยังไงพี่น้องเมื่อเขาอ่านอัลกุรอานแล้วเขาได้รับประโยชน์จากการอ่านอัลกุรอานประโยชน์ที่เขาได้รับจากการอ่านอัลกุรอานก็คือเขาปฏิบัติตามสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานพอเขาปฏิบัติตามสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานเขาก็ทำให้คนอื่นนั้นได้รับประโยชน์จากสิ่งที่เขาอ่านและสิ่งที่เขาปฏิบัติท่านรอซูลเปรียบเทียบคนที่มีลักษณะเช่นนี้เหมือนกับอะไรพี่น้องเหมือนกับผลไม้ชนิดหนึ่งที่ภาษาอาหรับเรียกว่าอัลอุทรุจญะซึ่งผลไม้ชนิดนี้ภาษาไทยถูกเรียกว่าต้นมะง่วซึ่งเดิมของมันเนี่ยถิ่นกำเนิดของมันเนี่ยประเทศของเราเนี่ยไม่มีนะครับน้อยหายากนะครับเขาเรียกว่ามะง่วบางทีเขาเรียกว่ามะนาวควายนะครับซึ่งผลไม้ชนิดนี้มีรสชาติที่ดีกลิ่นก็หอมสีก็สวยสีเหลืองใช่ไหมครับเป็นผลไม้ตระกูลของส้มนะครับมีรสชาติเปรี้ยวเหมือนกับมะนาวใช่ไหมครับแต่ผลของมันเนี่ยใหญ่กว่าส้มลูกขนาดนี้พี่น้อง บางครั้งก็ลูกขนาดนี้ ใหญ่เลยอุทรุจยะผลของมันเหมือนมะนาวพี่น้องข้างในเนื้อของมันแต่เนื้อของมัน จะหนากว่าแล้วรสชาติก็เปรี้ยวแล้วก็กลิ่นก็หอมฉะนั้นท่านรอซูลเปรียบให้รู้ถึงลักษณะเช่นนี้เนี่ยเหมือนกับใครพี่น้องเหมือนกับคนที่มีอีหม่านเพราะอะไรพี่น้องเพราะภายในของเขามีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช่ไหมครับฉะนั้นคนที่มีอีหม่านก็เหมือนกับผลของอุทรุจยะที่รสชาติของมันอร่อยใช่ไหมครับรสชาติของมันดีใช่ไหมครับว่าอร่อยและเป็นยังไงพี่น้องและคนที่มีอีหม่านเมื่อเขาอ่านอัลกุรอาน เป็นยังไงครับเมื่อเขาอ่านอัลกุรอานแสดงว่าสิ่งที่เขาอีหม่านข้างในเมื่อเขาอ่านแล้วมันก็แสดงออกมาภายนอกใช่ไหมครับด้วยกับการอ่านอัลกุรอานฉะนั้นการที่เขาอ่านอัลกุรอานท่านรอซูลก็เปรียบว่าเหมือนผลไม้ชนิดนี้ที่กลิ่นของมันนั้นหอมแสดงว่าคนที่มีอีหม่านเนี่ยดีทั้งข้างในแล้วก็ดีทั้งข้างนอกอันเนื่องมาจากการที่เขาอ่านอัลกุรอานเหมือนกับอัลอุทรุจยะที่รสชาติของมันนั้นอร่อยสีก็สวยและกลิ่นของมันก็หอมคนอื่นที่อยู่ใกล้ก็ได้กลิ่นที่ดีจากผลไม้ชนิดนั้นนะครับคนกลุ่มที่สองคือใครพี่น้องคือมุมินที่ไม่อ่านอัลกุรอานมุมินแบบไหนพี่น้องมุมินที่ภายในนั้นดี มีการเชื่อมั่นมีการศรัทธาต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์แต่ปรากฏว่าเขาไม่อ่านอัลกุรอานท่านรอซูลเปรียบเหมือนกับอะไรพี่น้องเปรียบเหมือนกับต้นเหมือนกับผลของอินทผลัมซึ่งทำไมครับพี่น้องรสชาติของมันเนี่ยดีดีแบบไหนอินทผลัมรสชาติแบบไหนพี่น้องหวานใช่ไหมครับแสดงว่าภายในของอินทผลัมเนี่ยดีคือรสชาติหวานเหมือนกับผู้ศรัทธาที่ภายในของเขานั้นดีเพราะการอีหม่านของเขาแต่ปรากฏว่าเขาไม่อ่านอัลกุรอานใช่ไหมครับฉะนั้นเมื่อเขาไม่อ่านอัลกุรอานต่อให้ภายในเนี่ยดีเนี่ยแต่ภายนอกที่แสดงออกมาเนี่ยมันทำไมพี่น้องมันไม่มีกลิ่นเหมือนกับอะไรเหมือนกับอินทผลัมอินทผลัมเรามาดมเนี่ยมีกลิ่นไหมพี่น้องไม่มีกลิ่นหรอกเราแยกไม่ออกหรอกว่านี่คืออินทผลัมแต่เมื่อกินไปแล้วนะเราจะแยกออกแล้วว่าหวานขนาดนี้รสชาติแบบนี้พันนั้นพันนี้แสดงถึงความแตกต่างของการอีมานที่อยู่ภายในของผู้ศรัทธาแต่กลิ่นภายนอกของอินทผลัมไม่มีเพราะอะไรพี่น้องเหมือนกับคนที่มีอีมานแต่เขาไม่ได้อ่านอัลกุรอานนั่นเอง คนจำพวกที่สามคือมุนาฟิกมุนาฟิกคือใครพี่น้องคือคนที่กลับกลอกคือคนที่แสดงออกว่าเขามีอีมานคือคนที่แสดงออกว่าเขารักอัลลอฮ์และรอซูลใช่ไหมครับแต่เขาปิดบังความปฏิเสธปิดบังความเกลียดชังอิสลามปิดบังความไม่ชอบในบทบัญญัติของศาสนาไว้ภายในฉะนั้นคนแบบนี้เนี่ยภายในมีอีมานไหมพี่น้องไม่มีอีมานแสดงว่ามีอะไรมีการปฏิเสธท่านรอซูลจึงบอกว่าเหมือนกับอะไรเหมือนกับต้น ใบโหระพา ใช่ไหมครับใบโหระพาทำไมพี่น้องมันมีรสชาติที่ขม ใช่ไหมครับมันมีรสชาติที่ขมรสชาติภายในของมันนั้นขมเหมือนกับมุนาฟิกที่ภายในของเขานั้นปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่คนแบบนี้มีดีอยู่อย่างเดียวก็คือเขาอ่านอัลกุรอานใช่ไหมครับพอเขาอ่านอัลกุรอานเนี่ยมันก็มีสิ่งที่ดีกว่าคนที่เขาไม่อ่านอัลกุรอานใช่ไหมครับท่านรอซูลจึงบอกว่ามันก็เหมือนกับโหระพานั่นแหละเพราะอะไรเพราะกลิ่นของมันนั้นหอมคนได้รับประโยชน์ใช่ไหมครับจากโหระพาเพราะความหอมของมันแต่รสชาติของมันนั้นขมโดยเหตุนี้พี่น้องเวลาไปประเทศอาหรับเนี่ยต่างจากประเทศเราประเทศเราเนี่ยเอาโหระพามากินกับอาหารใช่ไหมครับกินกับอาหารชนิดนั้นกินกับอันนั้นอันนี้แต่ประเทศอาหรับกินไหมไม่กินเขาทำอะไรพี่น้องเขาเอาไว้ดมเขาเอามาปลูกไว้หน้าบ้านใช่ไหมครับเป็นดอกไม้เป็นพืชไว้สำหรับประดับเท่านั้นเพราะเขาได้รับจากประโยชน์จากมันคือกลิ่นของมันเท่านั้นเองแต่เขาไม่เอามากินเพราะเขาถือว่ามันขมนะครับแต่คนบ้านเราเนี่ยเอามากินแต่ท่านรอซูลเปรียบให้รู้ว่ามุนาฟิกที่อ่านอัลกุรอานนั้นเหมือนกับโหระพาคือกินมันมีกลิ่นหอมแต่รสชาติของมันขมขมเพราะคนที่มุนาฟิกเพราะภายในของเขานั้นมีการปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับส่วนคนจำพวกที่สี่คือมุนาฟิกคือคนที่กลับกลอกแต่คนแบบนี้ไม่อ่านอัลกุรอานเหมือนกับอะไรพี่น้องเหมือนกับมะระปาอัลฮัมซอละหรือเหมือนกับขี้กาเทศเป็นยังไงพี่น้องผลของมันเนี่ย ลูกมันจะเล็กๆใช่ไหมครับมันเป็นไม้เลื้อยใช่ไหมครับอยู่ตามดินนี่แหละลูกผลของมันจะเล็กๆลายของมันเนี่ยจะเหมือนกับแตงโมสีเขียวเป็นลายๆเล็กๆเล็กๆแล้วมันจะขมบางพันธุ์เนี่ยจะยาวเหมือนกับแตงกวา ใช่ไหมครับคล้ายๆแตงกวามีตุ่มเยอะๆรสชาติของมันเนี่ยขมแล้วก็ไม่มีกลิ่นและท่านรอซูลก็เปรียบให้รู้ว่าคนที่เป็นมุนาฟิกคือตัวของมันเนี่ยขมและแถมมันก็ไม่มีกลิ่นต่างหากฉะนั้นขมเพราะอะไรเพราะการปฏิเสธของเขาภายในใจและเขาไม่อ่านอัลกุรอานฉะนั้นคนคนนั้นจึงไม่มีกลิ่นหอมจากตัวของเขาที่แสดงออกมาภายนอกฉะนั้นนี่คือ4ลักษณะของมนุษย์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เปรียบให้กับพวกเรารู้ไว้ฉะนั้นนี่คือความประเสริฐของการอ่านอัลกุรอานนั่นเองประการถัดมาสิ่งที่เราได้รับจากหะดีษบทนี้คือนี่คือความประเสริฐของคนที่ท่องจำอัลกุรอานทำไมพี่น้องเพราะคนที่เขาท่องจำอัลกุรอานนั้นเขาจะต้องทบทวนอัลกุรอานอยู่เป็นประจำและที่สำคัญบอกให้เรารู้ถึงความประเสริฐของอัลกุรอานเพราะอัลกุรอานเป็นกะลามุลลอฮ์เป็นคำพูดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและประการสุดท้ายคำว่าอ่านอัลกุรอานในที่นี้หมายถึงอะไรพี่น้องไม่ใช่อ่านเพียงอย่างเดียวนะแต่อ่านแล้วจะต้องปฏิบัติตามด้วยฉะนั้นคนที่จะได้รับประโยชน์หรือมีคุณลักษณะพิเศษคุณสมบัติพิเศษเหมือนกับผลอุทรุจยะแล้วเนี่ยเหมือนกับผลอุทรุจยะเนี่ยคือคนคนนั้นจะต้องอ่านและปฏิบัติตามสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานด้วยไม่ใช่เพียงแค่อ่านอย่างเดียวเพราะในอีกริวายะห์หนึ่งหรืออีกรายงานหนึ่งที่ท่านอิหม่ามบุคอรีบันทึกเอาไว้เนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวไว้บอกว่าอัลมุมินุลลซียะกเราะอุลกุรอานวะยะมะลุบิฮิกัลอุทรุจยะท่านรอซูลบอกว่าผู้ศรัทธาที่อ่านอัลกุรอานและปฏิบัติตามอัลกุรอานแสดงว่าความดีงามที่เขาจะได้เนี่ยหรือคุณสมบัติลักษณะพิเศษที่คนคนนั้นจะได้ในหะดีษบทนี้นะหมายถึงใครหนึ่งอ่านและปฏิบัติตามสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานคนคนนั้นจึงจะมีลักษณะเหมือนกับผลของอุทรุจยะนั่นเองฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายนี่แหละคือความดีงามนี่แหละคือความประเสริฐของคัมภีร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาของคำพูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยเหตุนี้ท่านรอซูลจึงสั่งใช้ให้เราส่งเสริมให้เราท่องจำอัลกุรอานและทบทวนอัลกุรอานและอ่านอัลกุรอานให้เป็นประจำและสม่ำเสมอและสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือนั่นก็คือการปฏิบัติตามสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานและหวังว่าเราจะได้เป็นหนึ่งในบรรดาคนที่ถูกเรียกว่าซอฮิบุลกุรอานเพราะเมื่อไรก็ตามที่ถึงวันกิยามะห์อัลลอฮฺตะอาลาจะเรียกคนที่เป็นเจ้าของอัลกุรอานไม่ได้บอกว่าคนคนนั้นซื้ออัลกุรอานและเป็นเจ้าของอัลกุรอานเก็บกุรอานไว้ที่บ้านไม่ใช่แต่คนคนนั้นคือคนที่อ่านอัลกุรอานจดจำอัลกุรอานปฏิบัติตามอัลกุรอานและยึดมั่นสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานเพราะอะไรพี่น้องเพราะเมื่อถึงวันกิยามะห์อัลลอฮฺตะอาลาจะเรียกเขาออกมาในวันกิยามะห์แล้วให้เขาอ่านอัลกุรอานจะมีเสียงกล่าวกับเขาบอกว่าอิกเราะวัรตะกีวะรัตตินกะมากุนตะตุรัตตินฟิดดุนยาเสียงกล่าวจะกล่าวกับคนคนนั้นบอกว่าเจ้าจงอ่านและจงอ่านด้วยกับท่านท่วงทำนองที่ไพเราะอ่านช้าๆให้ถูกต้องเหมือนกับตอนที่เจ้าเคยอ่านในขณะที่มีชีวิตอยู่บนดุนยา และในแต่ละอายะห์ที่เจ้าอ่านเจ้าจงก้าวเท้าขึ้นไปทีละขั้นทีละขั้นตามอายะห์ที่เราอ่านและอายะห์สุดท้ายที่เราจะไปยืนหยุดอยู่หรือผู้ศรัทธาคนนั้นจะไปยืนหยุดอยู่ก็คืออายะห์สุดท้ายอายะห์สุดท้ายที่เขาเคยอ่านและเคยปฏิบัติในขณะที่เขามีชีวิตอยู่บนดุนยาและนั่นแหละคือที่พำนักหรือคือบ้านของชาวสวรรค์คนนั้นที่เขาจะได้รับฉะนั้นยิ่งเราอ่านมากยิ่งเท่าใดยิ่งเราปฏิบัติตามและยึดมั่นมากยิ่งเท่าใดเราจะยิ่งได้รับการตอบแทนในสวรรค์ในที่พำนักที่สูงมากยิ่งขึ้นเท่านั้นขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเราได้เป็นหนึ่งในบรรดาคนเหล่านั้นเถิดศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม